TOYOTA มาแรงอย่างต่อเนื่อง HONDA ยอดตกอันดับ BYD แซง สวัสดีค่ะ อยู่กับเรา Dek Bannok รีวิว เข้าสู่วันสุดท้ายของงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 ต้องบอกว่ายอดจองรถปีนี้พุ่งจากปีก่อนๆมาก โดยปีนี้มียอดจองรถยนต์ณปัจจุบันมากถึง 44,753 คัน ซึ่งถือว่าเป็นยอดที่สูงเป็นอันดับต้นๆตั้งแต่เคยจัดงานมอเตอร์เอ็กโปมา 40 ครั้ง วันนี้ Dek Bannok รีวิวจะพามาดูยอดจองในช่วงท้ายงานก่อนที่จะปิดงาน ซึ่งยอดจองณปัจจุบันคือยอดจองวันที่ 12 ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เริ่มต้นที่อันดับ 10 ก็คือ Mazda โดย Mazda มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 1,739 คัน เรียกได้ว่า Mazda ยอดจองยังถือว่าคงที่ เพราะยังขึ้นลงไม่มาก Mazda ถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์แบรนด์หนึ่งที่มีรุ่นรถยนต์หลายรุ่น โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นรถยนต์นั่ง โดย Mazda ยังมีรถกระบะที่ถือว่าเป็นฝาแฝดกันกับ D-Max แต่ยอดขายปีที่ผ่านมายังห่างกันมาก คือ Mazda BT50 ถัดมาอันดับ 9 ก็คือ Nissan โดย Nissan มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 2,050 คัน นิสสันเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ญี่ปุ่นที่อยู่กับไทยมานานหลายยุคหลายรุ่น โดยรุ่นที่ขายดีที่สุดก็น่าจะหนีไม่พ้นนิสสันนาวาร่าและนิสสันอัลเมร่าที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปี โดยนิสสันปีนี้เรียกได้ว่ายอดขายไม่ค่อยจะสู้ดี อาจจะเป็นเพราะโดนพิษของรถ EV เข้าไป หรือจะเป็นเพราะนิสสันไม่ยอมทำตัว All New ของนาวาร่าออกมาก็เป็นได้ ต่อมาอันดับ 8 ก็คือ Isuzu โดย Isuzu มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 2,270 คัน Isuzu เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ชั้นนำของไทยที่โดนพิษ EV เข้าไป โดย Isuzu เป็นอีกหนึ่งแบรนด์รถที่ผลิตรุ่นรถในไทยออกมาน้อยมาก โดยรุ่นรถของ Isuzu ที่มีขายในไทยมีเพียง 2 รุ่นเท่านั้นก็คือ D-Max และ Mu-X แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบยอดขายรถกระบะ Isuzu ยังเป็นแบรนด์ที่คนไทยไว้ใจมาโดยตลอด นั้นก็คือ Isuzu D-Max ซึ่งมียอดขายขับเคี่ยวสลับกันขึ้นที่ 1 ยอดขายแต่ละเดือนกับ Toyota Hilux Revo ต่อมาอันดับ 7 ก็คือ MG โดย MG มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 2,850 คัน อีกหนึ่งแบรนด์อังกฤษที่มาแรงในปีนี้ก็คือ MG โดยแบรนด์ MG ปีแรกเข้ามาในไทยเป็นที่ฮือฮามาก เพราะเรื่องของดีไซน์ที่ทันสมัยโดนใจคนรุ่นใหม่ภายในดูเรียบหรู โดยช่วงเข้ามาแรกๆ MG ตั้งเป้าขายในไทยปีละ 20,000 คัน ซึ่งมีหลายท่านบอกว่าเป็นไปได้ยาก แต่ปีนี้ MG ถือว่าทำได้แล้ว MG คือรถยนต์แบรนด์แรกของประเทศอังกฤษก่อตั้งขึ้นในปีค.ศ.
1924 และมีประวัติยาวนานมากกว่า 90 ปีในวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ โดย MG มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในประวัติศาสตร์ด้วยรถสปอร์ตแบบเปิดประทุนปัจจุบัน MG มีรถยนต์หลากหลายรุ่นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าทั่วโลก ทั้งนี้ MG ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า และได้มีการเปิดตัวและจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ต่อมาอันดับ 6 ก็คือฉางอาน โดยฉางอานมียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 2,875 คัน บ้าไปแล้วปีนี้รถจีนแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในไทยก็คือฉางอาน ติดท็อป 10 ยอดจองรถยนต์ในงานมอเตอร์เอ็กโป 2023 ฉางอานแบรนด์รถยนต์เบอร์ต้นๆจากจีนเจาะตลาดอาเซียนอย่างเป็นทางการ โดยกำลังนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า 2 รุ่นใหม่มาขายในประเทศไทยลงทุนกว่า 7,700 ล้านบาท สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ในไทยที่ผ่านมาได้ลงนามสัญญาซื้อขายที่ดินกับบริษัท WHA ที่จังหวัดระยอง สร้างโรงงานแห่งแรกในอาเซียน ฉางอานออโตโมบายหนึ่งในผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของจีนมีสำนักงานใหญ่และฐานการผลิตหลักอยู่ที่เมืองจงชิ่งประเทศจีนสร้างสถิติการขายสูงสุดในรอบ 5 ปี ผ่านการส่งมอบรถยนต์กว่า 2 ล้านคันทั่วโลกในปี 2022 ถัดมาอันดับ 5 ก็คือ Great Wall Motor โดย Great Wall Motor มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 2,921 คัน Great Wall Motor เป็นอีกหนึ่งแบรนด์จีนที่เพิ่งเข้ามาในไทย ซึ่งจากข่าวที่ผ่านมาก็คือ Great Wall Motor ได้ซื้อหุ้นแบรนด์เชฟโรเลตที่เพิ่งปิดตัวไปในไทยในช่วงที่ผ่านมา โดย Great Wall Motor ได้ขายรถหลายรุ่นกันเลยทีเดียวอย่างเช่น ฮาวาโอรากูดแคทเป็นต้น Great Wall Motor เป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์จากจีน ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เป่าติ้งมณฑลเหอเป่ย ที่มาของชื่อบริษัทก็ตั้งมาจากกำแพงเมืองจีนที่มีความยิ่งใหญ่แข็งแกร่งทนทาน บริษัทได้เริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2527 เป็นผู้ผลิตรถ SUV สมรรถนะสูงและรถกระบะรายใหญ่ที่สุดของจีน โดยรถ SUV จะอยู่ภายใต้แบรนด์ฮาวาลอีกที และปัจจุบันได้มีโรงงานผลิตรถแบบเต็มรูปแบบในประเทศไทย ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดระยอง ถัดมาอันดับ 4 ก็คือไอออน โดยไอออนมียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 3,912 คัน ไอออนเป็นแบรนด์รถจีนอีกแบรนด์หนึ่งที่มียอดขายมาแรงในงาน Motor Expo 2023 หลายวันติดต่อกัน เราเชื่อว่าหลายๆ คนแทบไม่อยากเชื่อโดยไอออนเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่มีบริษัท GAC On New Energy Automobile Company Limited รับหน้าที่ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัทใหญ่คือ GAC Group ซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับที่ 5 ของจีน โดย GAC ย่อมาจากกวางโจว Automotive Group และก่อตั้งบริษัทมาตั้งแต่ปี 1954 ต่อมาอันดับ 3 ก็คือ HONDA โดย HONDA มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 947 คัน HONDA ยังถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์แบรนด์หลักๆของไทยและช่วงหลังๆมานี้คนไทยหลายเปอร์เซ็นต์ชอบรถที่เป็นรถเก๋งเพราะด้วยเรื่องของค่าน้ำมันในไทยที่สูงขึ้นจึงทำให้รถเก๋งเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ยังชอบรถน้ำมันและการขับขี่สะดวกกว่ารถอื่นๆซึ่ง HONDA เป็นแบรนด์รถยนต์ที่เน้นผลิตรถเก๋งจึงทำให้ยอดขายของ HONDA สูงในช่วงเวลาที่ผ่านมาและเร็วๆนี้ HONDA มีข่าวออกมาว่าจะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าล้วนออกมา ถัดมาอันดับ 2 ก็คือ BYD โดย BYD มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 5,030 คัน BYD ยังถือว่าเป็นแบรนด์รถไฟฟ้าที่มียอดจองเป็นอันดับหนึ่งณปัจจุบันและยังเป็นที่ 2 รถยนต์ที่มียอดจองมากที่สุด โดย BYD เป็นแบรนด์รถยนต์จีนที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% โดยรุ่นหลักที่ผลิตในไทยก็จะมีรุ่น BYD Atto ที่มียอดขายมากที่สุด BYD Dolphin และใหม่ๆที่ผ่านมานี้คือ BYD Seal โดยเจ้าตัว BYD Seal นี้ได้ผลิตแรงบิดแรงม้าออกมาเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้าที่เป็นขวัญใจของหลายๆคนคือ Tesla สเปคแทบไม่แตกต่างกันแต่ที่แตกต่างกันคือราคา จึงทำให้เป็นที่ฮือฮาออกมาว่า BYD Seal คือสุดยอดรถไฟฟ้าอีกรุ่นของ BYD มาถึงอันดับที่ทุกท่านรอคอยคืออันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งก็คือ TOYOTA โดย TOYOTA มียอดจองรวม 12 วันอยู่ที่ 6,049 คัน เมื่อเทียบ TOYOTA เป็นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก TOYOTA ก็คงจะเป็นจีนไม่ก็สหรัฐที่เป็นเจ้าเหรียญทองมาโดยตลอด ซึ่งคาดการปีนี้ยอดจองสูงสุดก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก TOYOTA โดย TOYOTA เป็นแบรนด์รถยนต์จากญี่ปุ่นที่เน้นไปทางรถน้ำมันที่เข้ามาผลิตในไทยหลายทศวรรษ โดยถ้าให้พูดถึงรุ่นของ TOYOTA คงพูดไม่หมด เพราะมีรุ่นรถที่ผลิตในไทยเยอะมากๆ ถ้าเป็นสำนวนไทยก็คงจะสำนวนที่ว่าสากกระเบือยันเรือรบโดยรถที่มียอดขายเป็นอันดับต้นของปีนี้มีหลายรุ่นเช่น TOYOTA Hilux Revo ที่ขับเคี่ยวกับ Isuzu D-Max TOYOTA Fortuner ที่สลับกันขึ้นลงกับ Isuzu Mu-X และรถเก๋งอีกมากมายเช่น TOYOTA Altis TOYOTA Camry เป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 อันดับยอดจองรถยนต์ในงาน Motor Expo 2023 วันที่ 7 ที่เรานำมาฝากถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดการรับชมกับทางช่อง Dek Bannok รีวิว แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ